สวัสดีครับคนที่เกิดราศีเมษนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนะครับภาพรวมนะฮะถือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับยังคงเหมือนช่วงต้นเดือนนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับก็มีผลที่ดีครับเช่นเรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านนะครับช่วงจังหวะตอนนี้ครับคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมนะฮะโชคลาภความสำเร็จนะครับมีความอิ่มอกอิ่มใจเรื่องของเงินเข้ามากขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคุณจะต้องขยันมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับเมื่อใดก็ตามทีที่คุณนั้นนะขยันอย่างเต็มที่แล้วนะฮะสิ่งที่จะได้รับการตอบแทนกลับมานั้นมีมุมของความคุ้มค่าไหมกับค่าเหนื่อยของคุณค่าแรงงานของคุณนะครับค่าเสียเวลาของคุณครับรับรองว่ามีมุมของความคุ้มค่านะฮะอย่างแน่นอนนะฮะได้รายได้นะได้เรื่องของความสำเร็จนะครับได้คำสรรเสริญเยินยอในช่วงนี้นะครับผมคราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับเรื่องของการงานนะฮะของชาวราศีลัคนาราศีเมษนะครับถือว่าในช่วงนี้ครับเรื่องของคนสนับสนุนเกื้อกูลนะฮะมีมุมดีหรือเปล่าคำตอบแบบตรงไปตรงมาแปลว่ามีมุมของคนนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลนะฮะเป็นอย่างดีในช่วงนี้ถ้าคุณนั้นเอ่ยปากอะไรก็ตามทีมีคนพร้อมที่จะสนองนะฮะความต้องการของคุณเรื่องของการงานไหมมีครับเจ้านายเนี่ยรักนะเอ็นดูเกื้อกูลคุณนะครับส่วนลูกน้องนะฮะหรือบริวารนะครับก็คอยช่วย support ดวงของคุณชะตาของคุณในช่วงปัจจุบันนี้สั่งแล้วได้ดั่งใจนะครับไม่ได้สั่งอย่างได้อย่างนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของบริบทเรื่องของการงานนะเนื้องานค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้ครับหรือบางคนบางท่านนะฮะ อยากที่จะลงทุนนะฮะทำอะไรก็ตามทีในห้วงระยะเวลาปัจจุบันนี้นะฮะสามารถที่จะทำได้แต่จะมีเงื่อนไขว่าสิ่งนั้นคุณศึกษาเรียนรู้มาก่อนแล้วนะครับก็จะเป็นมุมที่ดีแต่สมมุติว่าอาจารย์ไม่มีความรู้เลยนะมีคนชักชวนให้ทำอย่างเงี้ยอย่าพึ่งหรือปฏิเสธไว้ก่อนนะครับผมตามนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินอย่างที่อาจารย์กล่าวไว้ตอนต้นครับเรื่องของดาวการเงินนั้นน่ะนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีอย่างมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งมีช่องทางนะฮะเรื่องของการหารายได้นะในหลายช่องทางถ้าคุณนั้นเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะฮะ อยากที่จะหาช่องทางเสริมนะค้าขายออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับหรือบางคนบางท่านนะฮะเป็นเจ้าของแล้วนะฮะกิจการนะฮะส่วนตัวแล้วอยากมองหาโอกาสใหม่ๆขยับขยายกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับเพื่อหาช่องทางนะเพื่อจะมีเงินเพิ่มเติมมันก็มีเข้ามาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินในช่วงนี้นะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับส่วนเรื่องของความรักครับ ดวงชะตาชีวิตในหลักสถิติของการดูดวงนะครับเป็น guideline เนี่ยแปลว่ามันมีดาวตัวแทนเรื่องของความรักของท่านนะครับมันไปสัมพันธ์นะฮะกับดาวภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกดาวคู่ศัตรูนะชื่อมันก็บอกแล้วครับว่าคู่ศัตรูนะฮะมีโอกาสทะเลาะจุกจิกกับคนรักนะฮะได้บางคนบอกอาจารย์ทำงานเยอะทำงานมากเลยไม่มีเวลาใส่ใจให้แฟนให้คู่ของคุณในช่วงปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นผลเสียต่อการที่จะวางรากฐานการดำเนินชีวิตคู่ในช่วงปัจจุบันนี้นี่คือสิ่งต้องพึงระวังไว้ให้มากๆครับผมไม่งั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้เรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับดวงของท่านนะฮะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวที่ @ นะฮะ horomaster ครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ